สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าทึ่งและน่าเหลือเชื่อมาเล่าให้ฟังครับ เคยมีใครจินตนาการออกไหมครับว่า ประเทศกัมพูชาที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองชนิดที่ว่าประเทศไทยของเรายังต้องมองตามตาปริบๆใช่แล้วครับ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิด ย้อนกลับไปในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งเท่านั้น พนมเปญเคยถูกขนานนามว่าเป็นถึงไข่มุกแห่งเอเชีย หรือแม้กระทั่งปารีสแห่งตะวันออกเลยทีเดียวครับ ภาพตึกราบ้านช่องสไตล์ยุโรปที่งดงาม ถนนที่กว้างขวาง ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีระบบการศึกษาและสาธารณสุขที่ล้ำหน้า นั่นคือภาพของกัมพูชาในยุค หกสิบ ครับ ทำไมสวรรค์บนดินแห่งนี้ถึงได้พลิกผันกลายเป็นดินแดนแห่งทุ่งสังหารในยุคเขมรแดง วันนี้เราจะย้อนประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเลือดและน้ำตาของกัมพูชาไปพร้อมๆกันครับ บอกเลยว่าเรื่องราวนี้เข้มข้นและน่าติดตามทุกวินาทีแน่นอนครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เรามาเริ่มกันในยุคทองของกัมพูชากันเลยครับ ยุคที่เรียกว่าสังคมราษฎรนิยม ภายใต้การนำของสมเด็จนโรดมสีหนุในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ หรือประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสาม ต้องบอกว่ายุคนั้นเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ในขณะที่บ้านเรากำลังง่วนอยู่กับการวางแผนพัฒนาประเทศ กัมพูชากลับมีเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูแบบสุดๆท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ หรือพศสองพันห้าร้อยสาม รายได้ต่อหัวของคนกัมพูชาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าเทียบกับของไทยในตอนนั้นที่ทำได้แค่ หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ โอ้โห มันต่างกันเท่าตัวเลยนะครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่หลายคนอาจไม่รู้มาก่อน พนมเปญในยุคนั้นคือศูนย์กลางของทุกสิ่งอย่างจริงๆครับ ไม่ใช่แค่เมืองหลวง แต่เป็นเมืองแฟชั่น เป็นศูนย์กลางศิลปะวัฒนธรรม มีโรงหนัง มีโรงละคร คาเฟ่เก๋ๆ ไม่ต่างจากยุโรปเลยครับ หลายคนถึงกับบอกว่าถ้าอยากเห็นความศิวิไลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องไปที่พนมเปญ ชีวิตผู้คนดีมาก การศึกษาดีเยี่ยม สาธารณสุขก้าวหน้า เรียกได้ว่าเป็นยุคที่เปี่ยมไปด้วยความหวังและความฝันอย่างแท้จริงแต่แล้วท่านผู้ชมครับ สวรรค์ก็อยู่ได้ไม่นาน เงามืดของสงครามเวียดนามได้คลืบคลานเข้ามา แม้กัมพูชาจะพยายามวางตัวเป็นกลาง แต่ก็เหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดให้ต้องเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งนี้จนได้ ประเทศชาติเริ่มแตกแยกความวุ่นวายทางการเมืองปะทุจนนำไปสู่การรัฐประหารในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หรือพศสองพันห้าร้อยสิบสาม และนั่นก็คือการเปิดประตูต้อนรับปีศาจร้ายที่ชื่อว่าเขมรแดงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขมรแดงยึดครองประเทศในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หรือพศสองพัน ห้าร้อยสิบแปด มันคือฝันร้ายที่เลวร้ายเกินกว่าคำบรรยายใดๆครับท่านผู้ชมจากไข่มุกแห่งเอเชียกลายเป็นทุ่งสังหารในชั่วพริบตาพลพตผู้นำเขมรแดงต้องการสร้างสังคมในอุดมคติแบบสุดโต่งของตัวเองโดยการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าความเจริญทิ้งไปให้หมดผู้คนถูกอพยพออกจากเมืองบังคับให้ไปทำงานหนักในไร่นาแต่ที่โหดร้ายที่สุดคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนในชาติเดียวกันเองครับใครที่เป็นปัญญาชนหมอครูวิศวกรหรือแม้กระทั่งแค่คนใส่แว่นก็จะถูกประหารชีวิตทันทีเพราะเขมรแดงมองว่าคนเหล่านี้คือภัยคุกคามภายในเวลาเพียงสามปีแปดเดือนยี่สิบวันมีชาวกัมพูชาเสียชีวิตไปเกือบสองล้านคนคิดดูสิครับมันคือการทำลายทุนมนุษย์ของประเทศให้หมดสิ้นไปเลยรากฐานที่เคยถูกสร้างมาอย่างดีงามถูกกระชากทิ้งลงเหวอย่างไม่ใยดีเป็นอะไรที่น่าเศร้าและหดหู่ใจมากครับผมว่านี่คือจุดที่น่าสนใจและเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะครับการสูญเสียคนที่มีความรู้ความสามารถไปหมดในคราวเดียวกันมันส่งผลกระทบระยะยาวมาจนถึงทุกวันนี้เลยพอสิ้นยุคเขมรแดงกัมพูชาก็ได้ผู้นำคนใหม่ที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือสมเด็จฮุนเซนที่ก้าวขึ้นสู่อำนาจด้วยการสนับสนุนของเวียดนามในช่วงแรกก็ดูเหมือนจะเป็นความหวังใหม่นะครับประเทศเริ่มสงบสุขมีการฟื้นฟูแต่ท่านผู้ชมครับจะฟื้นฟูได้อย่างไรในเมืองมันไม่เหลืออะไรให้ฟื้นฟูแล้วคนเก่งๆตายหมดระบบทุกอย่างพังทลายมันคือการเริ่มต้นจากศูนย์หรืออาจจะติดลบด้วยซ้ำและนี่ก็คือช่องโหว่ชั้นดีที่ทำให้การคอร์รัปชันและระบบพวกพ้องเติบโตอย่างมหาศาลครับอำนาจและเงินทองถูกรวบศูนย์ไว้ที่คนกลุ่มเดียวเครือข่ายฮุนเซนกลายเป็นผู้กุมชะตาของประเทศอย่างเบ็ดเสร็จปัญหาการทุจริตกัดกินประเทศอย่างช้าๆแต่รุนแรงจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วจนมาถึงปัจจุบันท่านผู้ชมครับ กัมพูชากำลังเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่น่ากลัวไม่แพ้สงครามนั่นก็คืออาชญากรรมข้ามชาติและเศรษฐกิจสีเทาพื้นที่ตามแนวชายแดนหลายแห่งกลายเป็นอาณาจักรของแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อนพนันออนไลน์การค้ามนุษย์และเป็นแหล่งฟอกเงินชั้นดีของกลุ่มทุนจีนสีเทามันน่าตกใจนะครับที่รัฐบาลปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้จนมีคนตั้งคำถามว่านี่คือการรู้เห็นเป็นใจหรือไม่สถานการณ์มันเลวร้ายถึงขนาดที่ว่าเศรษฐกิจของประเทศต้องพึ่งพารายได้จากธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านี้เมื่อเป็นแบบนี้แล้วใครจะอยากมาลงทุนทำธุรกิจดีๆล่ะครับคนรุ่นใหม่จะเอาอะไรเป็นแบบอย่างมันทำลายอนาคตของชาติอย่างย่อยยับเลยทีเดียวถ้าเราดูตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือคศ สองพัน ห้าร้อยสี่ รายได้ต่อหัวของกัมพูชาขยับขึ้นมาอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ ส่วนของไทยเราอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ดอลลาร์ครับ จะเห็นว่าช่องว่างมันยังห่างไกลกันมาก ประเทศที่เคยนำหน้าเราวันนี้กลับต้องมาวิ่งตามอย่างสุดกำลัง และยังมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวทั้งหมดของกัมพูชาจากไข่มุกแห่งเอเชีย สู่แดนอาชญากรรมไซเบอร์ มันเป็นบทเรียนที่เจ็บปวด และเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกประเทศทั่วโลกได้อย่างดีเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงพิษภัยของสงคราม การคอร์รัปชัน และการขาดวิสัยทัศน์ของผู้นำว่ามันสามารถทำลายประเทศให้พังพินาศลงได้อย่างไร การสูญเสียทุนมนุษย์ในยุคเขมรแดง และการปล่อยให้เศรษฐกิจสีเทาเข้ามาครอบงำในยุคปัจจุบัน มันคือสองสิ่งที่ฉุดรั้งกัมพูชาไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าได้ อนาคตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป จะสามารถสลัดภาพลักษณ์อันเลวร้ายนี้ออกไปได้หรือไม่ คงเป็นสิ่งที่พวกเราต้องคอยติดตามกันต่อไปครับ และแน่นอนครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูคอมเมนต์ชาวไทยและชาวต่างชาติกันดีกว่า ว่าพวกเขารู้สึกและคิดอย่างไรกับโศกนาฏกรรมของประเทศเพื่อนบ้านแห่งนี้ ไปฟังคอมเมนต์แรกกันเลยครับ เพิ่งรู้เลยว่ายุค หกสิบ เขมรเจริญกว่าเราขนาดนี้จริงๆ พอมาเจอโศกนาฏกรรมเขมรแดงเข้าไป นี่คือการรีเซ็ตประเทศที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์เลย ทุนมนุษย์ที่เคยเป็นหัวกะทิของชาติหายไปหมดในพริบตากว่าจะสร้างคนสร้างชาติกลับมาได้ต้องใช้เวลาอีกนานมากๆ น่าเสียดายจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูแล้วเศร้ามากเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงเขมรแดง นึกถึงภาพว่าคนที่มีความรู้หมอครูถูกฆ่าตายหมด มันคือการทำลายอนาคตของชาติไปทั้งชาติจริงๆ แล้วปัจจุบันก็ต้องมาเจอกับปัญหาพวกทุนจีนเทาอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฟังแล้วก็น่าคิดตามนะครับ เรื่องคอร์รัปชันกับระบบอุปถัมภ์นี่มันฝังรากลึกจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ที่กัมพูชาหรอก แถวๆนี้ก็คล้ายๆกัน ผู้นำครองอำนาจยาวนาน พวกพ้องรวยกระจุกประชาชนจนกระจาย บทเรียนราคาแพงที่น่ากลัวมาก ดูเขาแล้วย้อนดูเราเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่เคยรู้ประวัติศาสตร์มุมนี้เลย ที่น่ากลัวคือปัจจุบันนี่แหละ เพื่อนผมเกือบโดนหลอกไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ปอยเปต โฆษณาว่าเงินดี สุดท้ายคือไปเป็นทาส ข่าวออกเยอะมาก แต่ก็ยังมีคนโดนหลอกอยู่เลย และคอมเมนต์สุดท้ายจากชาวต่างชาติครับในฐานะคนฟิลิปปินส์เรื่องนี้มันคุ้นเคยอย่างเจ็บปวดเลยค่ะ เรื่องราวนี้คล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาก การต่อสู้กับการคอร์รัปชัน ตระกูลการเมืองที่ทรงอำนาจ และอิทธิพลจากมหาอำนาจต่างชาติ มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าความเจริญรุ่งเรืองนั้นเปราะบาง และธรรมาภิบาลคือกุญแจสำคัญ สำหรับวันนี้ Thailand Story Today ก็ต้องขอลาไปก่อนท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เต็มที่เลยนะครับ และถ้าชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ